มันคือการโกหก ตอนสาบานได้เลยไม่เคยรักใคร
รู้ไหมอ่ะตั้งแต่เขารู้จักเธออ่ะไม่เคยนอกใจตัวเลยอ่ะ
อุ๊ยตาบ้าเชื่อได้ไหมเนี่ย
ถ้าไม่จริงนะขอให้ฟ้าผ่าให้ตุยเลย
โอ๊ย
แม่สภาพอากาศประเทศไทยก็แบบเนี้ยเนาะน่าจะแค่ครึ้มๆแหละแต่เรื่องที่เขารักตัวคนเดียวเนี่ยเรื่องจริงนะ
ป้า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 แม่
เฮ้ย โอเคโอเคก็นะมันก็ต้องมีแวบเผลอใจกันไปบ้างแหละอย่าถือสากันเลยกับผู้ชายนะ แต่ตอนเนี้ยเขามีแค่ตัวคนเดียวนะเฮ้ย เออเออโอเคได้ได้ได้เขายอมแล้วช่วงนี้ก็แค่มีไปคุยกับน้องแจมบ้างไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย
สมน้ำหน้าไอ้ทุเรศไอ้โกหกมิน่าช่วงนี้ตอบแชทช้าเหลือเกินฉันอุตส่าห์รักแกคนเดียวไม่เคยนอกใจแกเลยสักครั้งแม้กระทั่งคิดน่ะก็ยังไม่เคย
โอ้ยตอแหลทั้งคู่อะ
ตอนหยุดนี่คือการปล้น
หยุดนี่คือการปล้นมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
เฮ้ย อย่าอย่าทำผมเลยครับผมไม่มีเงินให้พี่หรอก
เฮ้ยโกหกเร็วๆอย่าให้โมโห
จริงๆนะพี่ผมเพิ่งตกงานมาแมวผมก็ยังป่วยด้วย
แมวป่วย
ป่วยไม่พอนะมันยังพิการเหลือขาข้างเดียวด้วยพี่
อุ้ย ข้างเดียวน้องอยู่ได้ไงวะนั่น
จะเดินไปไหนแต่ละทีอ่ะก็กระโดดขาเดียวเป็นผีกองกอยเลยพี่
ไม่ไหวครับน้ำตาจะไหลเอาเงินไป
ทุกวันนี้นะเราก็อยู่กันแบบอดอดอยากๆอะพี่ปลาตัวเดียวยังแบ่งกินกินกับแมวเลยอะ
โอ้โถลูกเอาไปเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก
มันอะมองผมด้วยสายตาอ้อนวอนว่าช่วยหนูด้วยอย่าทิ้งหนูนะเงี้ยพี่น่าสงสารมาก
ไม่ไหวแล้วเว้ยเอาเงินพี่ไปให้หมดเลยน้องแมวห้ามอดพี่ขอร้องละ
ขอบคุณพี่จริงๆที่พี่เข้าใจผมอะ
พี่ทาสแมวเหมือนกันพี่เข้าใจ
แต่เงินน่ะใช้ไปเดี๋ยวมันก็หมดอะพี่ถ้ามีงานทำมันก็น่าจะมั่นคงกว่านี้เนาะพี่เนาะ
ไม่ต้องห่วงพี่จะช่วยน้องเอง
ขอบคุณมากนะครับพี่
เยี่ยม
ตอนเต๋วจัดการเองจัดการอะไรอ่ะ
ว้ายสงสัยแจกันจะตกต้องรีบไปเก็บแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปเก็บให้เองก็ได้จ้ะเต๋ว เรื่องอะไรจะให้ไปเก็บเดี๋ยวก็รู้กันหมดว่าเราซ่อนเงินในแจกันใบนั้นน่ะ
คุณไม่ต้องเดี๋ยวฉันไปเอง
เฮ้ยไม่ได้การมันต้องดึงความสนใจเต๋วไว้ ลิซ่าลิซ่าเต๋วลิซ่ามาทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่สนใจเลยเหรอเฮ้ยงั้นก็ต้อง ไฟไหม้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 
ว้ายไฟไหม้ตายแล้วว้ายว้ายว้าย
เฮ้ยเท่านี้ก็เรียบร้อย จ้าศพคน
เห็นจนได้สินะ
เต๋ว
ก็ฉันบอกแล้วว่าเดี๋ยวเก็บเอง ก็ไม่เชื่อ
ศพนี้หรือว่า จะจะจะ
เฮ้อฉันละเกลียดผัวเซนส์ดีอย่างเธอจริงๆ
เต๋ว no เต๋ว อ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วเตรียมพบกับกิจกรรมดีๆเร็วๆนี้ กดติดตามไว้เลย